เจอโปรตุเกสนัดแรก เขารอบแล้วมีปัญหา ก่อนโอ้นี่ก่อน แอสซิสเป็น สไนเดอร์โกครับโก ติดครับทองเหลาสองลูก มา เราต้องสู้ ก็แค่โปรตุเกสเอง โปรตุเกสมีใครโรนัลโด วิ่งนิดเดียวหลุดหมดแน่นอนเลย ถ้าตกรอบ
ผมวายุทำหน้าที่บรรยายเกมร่วมกับคุณเจทีในวันนี้ครับ
ไม่ถ่ายละ ไปถ่ายอย่างอื่นนะ ถ่ายเล่นยูฟ่าอย่างเงี้ย
เริ่มเกมแล้วนะครับ
เอ้า ไม่ใช่คำดีมันลงอ่ะ เฮ้ย ไม่ใช่คำดีเร็วกว่าเว้ย ดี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  เนี่ยใช้ใช้คำดีเนี่ย เร็วแปดสิบก่อน ปั๊บปั๊บ อุ้ยเอดูโด
และยิงจังหวะนี้ก็ใกล้เคียงนะครับ
เดี๋ยวมันเปลี่ยนแผนให้เหรอ ต้องเรา ก็ไม่ โอ้โห
มิเกลวาโลโซ
วิ่งไม่ทันใครเลยเว้ย บูโน่เวส
โรลานโด ให้บอลมาที่ไมเรเรส
เดเมเรส
ฟาบิโอโคเอนทา
ฟาโบโคเอนทา ควาเรสมา ควาเรสมามึงเจอซีวงวง
ไปต่อไม่ได้ถูกตัดเอาบอลไปครับ
ฮะ
แล้วจังหวะนี้ก็ล้ำหน้า
ดูดิดูดิ
พลาดโอกาสทำประตูขึ้นนำไปเลยครับ
เอ๊ะ ลำไปตีน สมเป็นลูกเหี่ยวจริง
ไปที่คอเรสมา
อือ
โอ้ไม่ผ่านครับถูกตัดเอาบอลไป
อืมคำดี สู้เขาดิ
ตัดบอลมาได้
โลเปส
รูเบนมิคาเอล มิเกลวาโลโซ
อืม กวินรับ อย่าอย่าให้โรนัลโดได้บอลนะ สลัดไม่หลุดเลยกองหลัง แม้แต่กองหลังฟาโยคนเชาเนี่ยแม่งโหด
ตัดบอลเอาไว้ได้
เรอัลมาดริด อ่ะฮะ ช่องโหว่ทำไมทำงั้นน่ะ
บรูโน่ อัลเวส มาที่มิเกลเวโลโซ ให้มาที่รูเบน มิคาเอล
เฮ้ย
ยังเอาตัวรอดไปได้นะครับ
เฮ้ย ดูดิดูดูผิว ดูนะผิวโอ้ เหนียวอ่ะ จะต้องโคตรเหนียวอะตอน
ผ่านสิบห้านาทีแรกแล้วนะครับ
นี่ไปไม่ได้อะช้าเกิน
มิคาเอลได้บอล
ใช้คำดีหลุดอะ ต้องให้หลุดแบบแท้ๆห้ามมีกองหลังเหลือสักคนอะ
มิเกลวาโลโซ
เหนียวไว้อย่างเดียวในตอนเนี้ย มันยิงตุ้มเข้าเลย
มีโอกาสสวนกลับแล้วครับ ให้มาที่เวโลโซ ตัดบอลเอาไว้ได้ มิคาเอลได้บอล ฟาบิโอโค
โอ้โหโคนเท่า แถวนุ่มๆ ไป
จ่ายเลียดตัดเข้ามา เปิดบอลลึกมาแบบนี้ก็เสร็จผู้รักษาประตูครับ
โอ้โห ได้ลูกนึงเนี่ย มีโอกาสชนะเลย
สาดบอลยาวขึ้นไป
บอกแค่นี้แหละ
ได้บอลมาแล้ว
แค่ลูกเดียว โอ้โห โอ้โห ดีที่มันส่ง ห้ามให้มันไปต่อ
ลุยขึ้นมาทางด้านข้าง เปิดไปฉลับออกหลัง
เอ้ยมันโมงอีกอะ
ได้ลูกเตะมุมครับ
เนี่ยปัญหา
เอ้าขึ้นมองได้ครับ ต้องเคลียร์บอลออกไปก่อนครับ ซ้ำอีกครั้งนะครับ เอ้าแล้วได้โอกาส
โอ้เตะทิ้งเลย เยี่ยม
เกมเดินทางมาถึงครึ่งทางของครึ่งแรกแล้วนะครับ
ไม่ทันเลย มันช้าเกิน วิวัฒน์วิชัยโชค
ดูจังหวะผ่านบอลลูกนี้สิครับ
เอา
เปิดขึ้นมาลูกนี้ก็โดนสกัดเอาไว้ได้ครับ
อือ โดนเข้าตัวตัวเองเนี่ยร้องไห้
โยนเข้ามาหน้าประตู
เรียนเร
จังหวะนี้ก็ถูกดักเอาไว้ครับ
ส โอ้ย โรนัลโดมาเมืองไทยรู้จักสรยุทธ์
ให้บอลไปทางริมเส้นครับ เปิดขึ้นมาลูกนี้ก็โดนสกัดเอาไว้ได้ครับ
นักตะกร้ออะไรตอนนี้
มิเกลเวโลโซ
อืมทิ้งก่อน ล้ำหน้า
อ่าล้ำหน้า เราก็เสียโอกาสที่ทำประตูนำไปเลยครับ โรลันโดได้บอล ให้มาที่บรูโน่ อัลเวส
เหนียว
บอลอยู่ที่ราอูล
เหนียวเราต้องเหนียว
ไมเรเลส รูเบน มิคาเอล
ชีวิตนี้เราต้องเหนียว
สาดบอลโด่งขึ้นไป ไปที่มิตัง
ความเหนียวมีชีวิตจิตใจ เหนียว ประกบอยู่ตัวเดียวเนี่ย
โยนเข้ามา จังหวะนี้ต้องเคลียร์บอลทิ้งออกไปก่อนครับ
Ah, that was just asking too much of his teammates by playing it in so early.
เอ้ามันไม่ขึ้น
จ่ายบอลไปแล้วครับ
ชิบหาย ชิบหาย
ทะลุมาให้ได้สวยครับ
อืม
ให้ที่ลองแบบนี้เดี๋ยวโดนจนได้แล้วครับ
อย่าบอกว่าตัดออกนะ ลูกเบาขนาดนั้นนะนะ
เปิดเข้ามาหน้าประตู
ตัด ตัดทำไมอ่ะ
ไม่ได้ครับ
ไม่รับอ่ะ เออดีเหมือนกัน
คริสเตียโน โรนัลโด
โอ้โห
จังหวะนี้
ดีเหมือนกัน
ปล่อยโอกาสทองไปเฉยเลยครับ
Well, that's the kind of break that could do a lot of damage. It just lacked the finish to be a great counter-attacking strike.
หนักใจ
It was so direct.
แทงบอลให้ไป
แต่เกาหลีใต้สู้ไม่ได้ โปรตุเกส
หยอดเข้ามาลูกนี้โดนสกัดไว้ได้ครับ
โอ้เสียบเข้าตุ้ม เราเหนียวชนะไม่ได้
โยนเข้ามาหน้าประตู เดี๋ยวได้วอลเล่ครับ
โอ้ โห เกือบไปครับ
อันตรายครับต้องเคลียร์ออกไปก่อน ถูกฉกบอลไปเฉยเลยครับ
เอ้ยล้มอ่ะ เออ
มีโอกาสอยากจะรอสวนกลับแล้ว
โรนัลโดโรนัลโดโดกิโดกิโดกูวิ่งไม่ทัน
มิเกล วาโลโซ
พี่โด ไม่พี่โด
จังหวะนี้ไม่ล้ำหน้า
พี่โด พี่โด
เคลียร์บอลจังหวะนี้ยังไม่พ้นนะครับ
พี่ดิเออ
เราผู้ตัดสินก็เป่านกหวีดหมดเวลาครึ่งแรกแล้วนะครับพักสักครู่ครับ
โอ้ โห
Well, I think if I was part of that team now, I'd feel a little hard done by.
ถ้า เสมอตรงนี้มันก็
Certainly they're playing really well, moving the ball to all corners of the field.
ลุ้นจุดโทษดิ ไม่มั่นใจกับจุดโทษตัวเองเลย
เกมในครึ่งแรกทั้งสองทีมยังทำอะไรกันไม่ได้นะครับ
ในโทษตัวเองจะรับได้ไหม
เสมอกันอยู่ศูนย์ประตูต่อศูนย์ครับ ไปที่มิเกล เวโลโซ โรลานโด รูเบน มิคาเอล
โอ้ยไม่นะ ตกรอบง่ายๆอย่างเงี้ยนะ สาเข้ารอบมาอย่างยากลำบาก
ให้มาที่โรนัลโด ได้โอกาส
อีเดอร์นี่หลายรอบละ
ลูกนี้ครับยิงเอาจนได้ครับ โดนไปก่อนแบบนี้เกมที่เหลือนี่มันแน่แล้วครับ
อ้วกเลยครับ
จังหวะนี้นี่เด็ดขาดมากครับ
Yeah, tempted and teased the keeper into thinking he could get to it, but he just eased away to catch the inside of the post.
ว่า ตกรอบแน่นอน
ต้องตกตามหลังอยู่หนึ่งลูกครับ
Oh, half-time has been a blessing for this team. You know, what a great start to the second half.
อือหื อ ช่วยหน่อยนะ ขอให้ได้ลูกนึง ปกติโกอ่ะ
อืมทำแบบนี้บ่อยๆไม่ดีนะครับ อ้าวแล้วยิงครับ
อุ้ย
ต้องเคลียร์บอลออกไปก่อนครับ ทำได้แบบน่าผิดหวังครับ
He was right in front of goal. I mean, he probably should have scored, to be fair.
เซฟได้ โอ้ย เอาอะไรไปชนะวะเนี่ย เฮ้ย เซฟไหนวะ
ตั้งเตะจากประตู
อืม หรือว่าเราต้องขี้โกง ถึงจะชนะ
จังหวะนี้จ่ายบอลได้สวยมากครับ
อืม
ฉกบอลมาได้
Well, it was sharp and cutting edge they need in front of goal.
ผ่านหมด เลย
รูเบนมิคาเอล ได้บอลมาแล้วครับ จังหวะนี้ได้โอกาส
ใช้คำดี
Oh, that was such a good chance.
ได้โอกาสสวนกลับแล้วนะครับ
เอ้ย
มีโอกาสแล้วครับ หาจังหวะเปิดเข้ามาอยู่นะครับ แล้วเขาก็ยิง
เฮ้ย เป็นคนดิกวินออกมาไหม
ทักษะการ control บอลนี่เยี่ยมเลยครับ แล้วได้โอกาส
Well, that was simply an example of poor vision and awareness.
ตกใจเลยกวินออกมา
The obvious route to take there was out wide. He failed to spot it.
โดนมัคคลมหาย ก็ว่าเถอะ ดูกากามัคคลมตัวยิงเลยนะ
เปลี่ยนผู้เล่นสำรองลงไปพลิกเกมแล้วนะครับ และจะเป็นไปตามคาดหรือเปล่านั้นต้องมาติดตามชมกันครับ
เป็นมัคคลม
โยนบอลยาวขึ้นไป คอสติก้า มิเกลวาโลโซ
โอ้ย
หลุยเข้าไปจังหวะนี้ก็ถูกตัดบอลเอาไว้ครับ มีโอกาสสวนกลับแล้วครับ
โรนัลโดขอให้มึงประมาท ประมาทเหมือนตาที่แล้ว มีมีคนประมาท
น่าสนใจแล้วครับ
ไม่ไม่น่าไม่น่า
เชียงรายได้ดีครับจังหวะนี้ล้ำหน้า
อืม
เหลืออีกสิบห้านาทีสุดท้ายก่อนทดเวลานะครับ
อืม
จ่ายเรียกเข้ามา จังหวะนี้ต้องเคลียร์บอลทิ้งออกข้างไปก่อนนะครับ
โอ้โห
ซัดทิ้งออกไปก่อน เวโลโซได้บอล ราอูไมเลเลส
อืม พยายามทำที่สุดแล้วนะ
ทะลุมาให้ที่สวย
รอบนี้จะทำได้แล้วนะ
ให้มาที่เวโลโซ ไม่ผ่านครับถูกดักเอาบอลไป ได้โอกาสสวนกลับแล้วนะครับ ให้มาที่บรูโน่อัลเวส ฟาบิโอโคเอนทราว
ไม่นะ กูจะขี้โกงแล้วนะ
ฟาบิโอโคเอนทราว ไม่ได้โดนบอลเลยนะครับ ได้ฟาวล์ ชาติโปรตุเกสจะได้ลุ้นจากฟรีคิกจังหวะนี้ครับ
โดนดิ จังๆเลย
โยนเข้ามาหน้าประตู
ไปเคลียร์อีกอะ
Well, I think they've shown a lot of courage in looking for another goal, but if it backfires, the coach will certainly come in for some criticism. They need to keep the ball.
เฮ้ย
ให้มาที่เวโลโซ
เฮ้ย
ตัดบอลมาได้ ได้โอกาสสวนกลับแล้วนะครับ ไม่ล้ำหน้าครับจังหวะนี้ กุสตูดิโอ
อัดลม
โอ้เข้าขวางจังหวะนี้เป็นฟรีคิกครับ
รออะไร แพ้ ไม่นะ
ให้มาที่โรลันโด โยนบอลไปริมเส้นครับ
หนทางสู่ แชมป์โลกกู
ได้บอลแล้วครับ ฉกบอลมาได้
ไม่ ไม่ขี้โกงเลย โกงขี้โกง โกง
ยิงชนเสาน่าเสียดายครับ
ฮะ
Oh no!
นะกูขี้โกงแล้วนะ ต้องให้กูขี้โกงอีกใช่ไหมเนี่ย
กลับไปเริ่มเกมกันใหม่ที่ผู้รักษาประตู
นี
ทำเข้าประตูตัว่เองโอ้ไม่อยากเชื่อเลยนะครับ
Oh, that is a shame. Sometimes, unfortunately, it happens, but nobody likes to concede a goal like that.
มาบอกขี้โกง มาขี้โลภ บอกขี้โลภขี้โลภ อ่า ทีนี้เราก็
ได้ประตูนำไปแล้วทำให้เกมที่เหลือนี่น่าสนใจขึ้นมาแล้วครับ
แก้มือได้แล้ว
Oh, look, all I know is that they have to make the most of it now.
โกงเอาขี้โกง
It was a very fortunate break, and we'll see if they can use it as a springboard.
ความโกงเป็นของเรา
เกมในช่วงเวลาปกติจบแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาชมเกมกันต่อในช่วงต่อเวลาพิเศษกันครับ
Well, all credit to them. They got their equaliser because they just kept going and going and weren't going to give up till the end.
มีแข่ง ในมัดรวมด้วยนะ ขี้โกง
สัญญาณเริ่มเกมในช่วงต่อเวลาพิเศษแล้วนะครับ
หา
ยังมีเวลาเหลือให้ลุ้นกันอีกสามสิบนาที ถ้าหากพวกเขาต้องการประตูเพื่อจะชนะนะครับก็คงต้องเน้นให้มากขึ้นครับ แย่งบอลมาได้ จังหวะนี้มีโอกาสครับทำโอกาสหลุดไปครับ
Well, maybe the tension around this game played a part in that, because he should have put them ahead then.
ฮ่า ฮ่า ฮ่าฮ่าฮ่า ต้องชนะโปรตุเกสให้ได้
มิเกล วาโลโซ
เราจะขี้โกงมันอีกทีถ้าเราโดนนำ
ตัดบอลมาได้ มีโอกาสสวนกลับแล้วครับ
เฮ้ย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 
ให้บอลได้สวยครับ
เอาไม่ได้เอาไม่ได้
จังหวะนี้ได้โอกาส แล้วเขาก็ยิง
เอ๊ะ
ยิงจังหวะนี้ก็ไม่ดีครับ
นี่อ๋อยมึง มึงเชียร์
Yeah, he just gave the defence too much time to regroup.
เอ อ
In the end, he was forced into rushing it.
ยิงยัดเข้าไปครับ ลูกนี้เป็นโอกาสที่ใกล้เคียงครับ
ไป
Well, it just goes to show you how effective a counter-attack can be, because when you move the ball at pace like that, it only takes seconds to create a threat.
ความโกง เป็นของเรา
ให้บอลมาที่พอสติก้า มาที่มิเกลเวโลโซ ได้โอกาสสวนกลับแล้วนะครับบรูโน่ อาเวส
ความโกงเป็นของเรา
แม่ยังครองบอลเอาไว้ได้อยู่นะครับ
แหม
ฉกบอลมาได้ อาจจะเป็นจังหวะนี้ครับ
จังหวะนี้พอ
จบเกมในครึ่งแรกของการต่อเวลาพิเศษแล้วนะครับ
Well, there's plenty of potential for a final twist in this, Ted.
โกงอีก
I think there's bound to be some late drama in the final fifteen minutes of this epic.
เราต้องขี้ โกงอีก เราจะแพ้ไม่ได้เราต้องเป็นชิงชนะเลิศ
กันต่ออีกสิบห้านาทีสุดท้ายนะครับ เป็นหนังชีวิตเลยครับเกมคู่นี้ ให้มาที่บรูโน่ อัลเวส โยนข้ามฟาก
โอ้โห อ๋อเราต้องขี้โกง
ตัดบอลเอาไว้ได้ ลองจ่ายบอลทะลุกองหลัง ราอูไมเลเลส
อืม
โยนบอลยาวไปที่ว่าง จังหวะนี้ไม่ล้ำหน้านะครับ
ห้ามห้าม ห้าม
และจังหวะนี้ก็ยิง ลูกนี้เข้าไปแล้วครับ
โรนัลโด
และพวกเขาก็ขึ้นนำในช่วงต่อเวลาพิเศษครับ มีแบบนี้แล้วจะเป็นเหลืออะไรล่ะครับ
โกงให้หมด เลย
Well, his most important job there was to keep the shot down, and he did that without any problem.
อืม
That's good concentration.
ตอนนี้นำอยู่หนึ่งลูกนะครับ
Oh, this fella's Mister Reliable. Whenever you need to find a goal from somewhere, he delivers.
อ่าสู้กูไม่ได้หรอก
What a top man.
สู้กูไม่ได้หรอก
He didn't have much on there. I thought he had to go there.
มันจะเก่งขนาดไหน
และส่งกลับไปที่ผู้รักษาประตู
อ้า
สองลูกแล้วนะครับที่ทำเข้าประตูตัวเอง
ว
คืนนี้ก็คงนอนไม่หลับ
อ้าวสู้ไม่ได้หรอก
And to put the ball in your own net like that really could take the wind out of their sails.
น่าเสียดายจริงๆครับมาเสียด้วยลูกแบบนี้
Well, that certainly...
อ้าว
โอ้ทำเข้าประตูตัวเองไปซะงั้นครับ
Oh, they'll really be kicking themselves after conceding a goal like that.
ดูมีคอมเมนต์ด่าเต็มเลย
ได้ประตูนำไปแล้วทำให้เกมที่เหลือนี่น่าสนใจขึ้นมาแล้วครับ
น่าสนใจเลย
Oh, look, all I know is that they have to make the most of it now.
ครับ
It was a very fortunate break, and we'll see if they can use it as a springboard.
ทำเข้า ตัวเองสามลูก แพ้ตั้งแต่ก่อนต่อเวลาแล้ว
พุสตูดิโอ
สู้กูไม่ได้หรอก
โรลานโด
การโกงมันเป็นของเรา
เห็นว่าจ่ายให้เพื่อนยิงไปแล้วหนึ่งลูกครับ ที่เวลาไอเดียวกันไม่ล้ำหน้าครับ
การโกงการโกง
ถูกฉกบอลไปเฉยเลยครับ
การโกงไม่เป็นของเรา จบครับจบจบจริงๆเลย จะโกงแบบนี้สู้กูไม่ได้หรอก
หาจังหวะเปิดเข้ามาอยู่นะครับ
ตกมึงตกรอบไป
เกมใน หนึ่งร้อยยี่สิบ นาทีได้หมดลงแล้วนะครับ
ตกรอบไปยังไง
และในที่สุดพวกเขาก็ได้ผ่านเข้าไปเล่นในรอบต่อไปได้สำเร็จนะครับ
ใช้ คำเลย
You know, they're going to be so happy with that win, having
ดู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  สเปนตกรอบ กูเจออิตาลี ชิบหายแล้วกู part แรกนี่ก็เจออิตาลีใช่ไหม โอ้ แค่นี้นะครับ การขี้โกงของเราจำไว้ นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าการโกงเป็นสิ่ง ที่ดีครับ